สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมังงะเกมเมอร์นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะคะ
คิวแอนด์เอ
ซึ่ง เออ คิว แอนด์ เอ นะคะ ซึ่งแบบมันไม่ก็ไม่ค่อยมีคำถามมากอะไร แล้วก็เอาตรงๆคือ
ทุกคนถามซ้ำกันมาเยอะมาก
โอเคนะคะ โอเค คิว แอนด์เอ
แต่ไม่เป็นไรค่ะมีคนถามเก้าคน
คนแรกนะคะ เยอะมากเยอะมาก
เก้าคนเลยค่ะ แต่เราจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะ ถึงมันจะซ้ำก็จะตอบซ้ำๆไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวทุกคนสงสัยนะคะ
คิว แอนด์ เอ นะคะ ข้อที่หนึ่ง พี่อายุเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
สิบสองค่ะ สอง พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดของภาคกลางค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรนี่ภาคตะวันออก
อะไร
รู้
เออเออ เป็นจังหวัดของภาคตะวันออกนะคะ
เอาดีๆ เขาถามจังหวัด
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรานะคะ
พี่ชอบ
สามพี่ชอบกินน้ำอะไรคะ
น้ำอะไรคะ
น้ำแดงอะ
ไม่เขาชอบกินน้ำ <laughs> เขา
น้ำแดงแฟนตา น้ำส้มแฟนตาอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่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 แต่น้ำส้มคั้นเขาไม่ชอบกินมันไม่อร่อย
เออ น้ำแดงน้ำส้ม แต่น้ำส้มแต่น้ำส้มคั้นไม่ชอบกินนะคะ เพราะเราไม่ใช่นางเอกในละคร
โอเคคำถามของคนต่อมาก็คือ พี่ชอบกินอะไร ถ้าเป็นอาหารภาคกลางก็
นี่ภาคตะวันออก ยังจะภาคกลางอีกเดี๋ยวตบ
ก็เอาภาคตะวันออกมีอะไรให้กินอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ารู้อย่างเดียวก็คือชอบกินส้มตำอ่ะ
มันอาหารอีสาน โอ้ย มันเกี่ยวอะไรกับตะวันออก เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้า อุ๊ย เขาเอาด้วยกะ
ก๋วยจั๊บ
เขาไม่เอาส้มตำนะ เขาเอาก๋วยเตี๋ยว
เขาชอบกินก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แล้วก็ต่อไป
พี่มีพี่น้องไหมคะ
มีค่ะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองคนค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด มีสองคนค่ะ มีสองคนนะคะ คือเรามีมีพี่หนึ่งคนน้องหนึ่งคน
เรามีน้องสองคนนะคะ
โอเคค่ะ พี่มีเพื่อนกี่คนคะ เอาเอาของเพชรก่อน
เอิมแป๊บนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่คนค่ะ
จะนับทำไม เขาเหรอกันนะ ก็มีเอมมี่ มิวสิกจีนี่ โอ้เยอะแยะ
โอ้โหเป็นสิบเลยเหรอ
สองคนค่ะ
เออทุกคนก็คลิปนี้ก็อาจจะแบบกวนๆหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยค่ะ คิวแอนด์เอ
ต่อไปค่ะ
หนึ่งพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบสองปีค่ะ
สิบสองค่ะ
พี่อยู่จังหวัด เอ้ย เหมือนซ้ำเลยอ่ะ โอ้โห พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เหมือนอะไรคะ
ฉะเชิงเทราค่ะพี่เรียนที่ไหนคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ พี่เรียนที่ไหนที่ที่โรงเรียนค่ะ
ที่โรงเรียนค่ะ ก็เขาไม่ได้ถามนี่ว่าเรียนโรงเรียนอะไร
<coughs> มีแฟนยังคะ
มีแฟนยัง มีแล้วนะคะ
อุ้ยมีเต็มเลย กี่ตัวหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ประมาณสิบกว่าตัวได้
สามสี่ สิบสิบกว่าตัวได้นะทุกคน พี่ทำมังงะไว้ได้ไหม
ได้
ได้ แต่เราจะทำใน TikTok แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เริ่มทำเพราะยังคิดไม่ได้ว่าจะเอาเรื่องอะไร
พี่อยู่จังหวัดอะไร
คำถามยอดฮิตประจำสัปดาห์นี้หรือเปล่า
เอ่อ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะคะพี่
ค่ะ พี่ชอบสีอะไรนะซ้ำอีกแล้ว
อ่ะเอาของเพชรก่อน
สีฟ้าค่ะ
สีม่วงนะ พี่
พี่ซื่ออะไร
ชื่อไม่ใช่ซื่อ ชื่ออะไร
ชื่อเพชรนะคะ แล้วก็ชื่อน้องพลอย
โอเคจบ
จบ
หนู
หนูชื่อดีมนะคะจำชื่อหนูไว้ด้วยนะคะ
โอเคได้เราจะ
ต่อไปคิว
จำไว้
แอนด์ เอ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อเพชรกับ
เพชรกับพลอยค่ะ
อายุเท่าไหร่อายุสิบสองปีค่ะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ชอบเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชาย
ล้วน
ล้วน
มาก เดี๋ยวเอามา คิว แอนด์ เอ พี่ชื่ออะไรคะ อยากจะร้องไห้
ชื่อเพชร
กับพลอยค่ะ
พี่ชอบตัวละครในในมังงะเออฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนคะอันนี้เคยเคยบอกไปแล้วอะว่า
ชอบ
ชอบ
ทุกตัวเลยนะคะ
ชอบทุกตัวเลย
แล้วก็ชอบลายเส้นด้วย
พี่อายุเท่าไหร่คะสิบสองค่ะ
ปี
แล้วพี่ทำคลิป
ได้สนุก
แล้วพี่ก็พี่ก็ทำ
มากเลยค่ะ ขอให้พี่มีผู้ติดตามถึงล้านนะคะ โอ้ยอย่าหวัง
โอ้โหอย่าหวังอย่าหวังค่ะทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหวัง
สูง
ชอบวิชาอะไรคะ
อ่ะของเพชรก่อน
ชอบคณิตศาสตร์ บอกเลยว่า
เกลียดมากเลยวิชา
บอกเลยว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเขา
ที่หนึ่งของห้อง top ห้อง
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่เก่ง
อ่ะชอบคณิตศาสตร์ส่วนเราชอบวิชาภาษาจีนค่ะ
ไม่เห็นชอบเลยโคตรยากเลย แต่ละคำ
วิชาก
ว่าจะจำได้
วิชาคณิตศาสตร์ของเพชรก็โคตรยากอะไรไม่รู้ยกกำลังสอง square ลง square root แฟดนู่นนี่นั่น
ก็เข้าเดี๋ยวมันก็เข้าใจเอง อยู่ชั้นอะไรคะสิบสองค่ะออมชั้นเหรอคะชั้นที่สามค่ะ
อยากให้ทำมังงะอื่นด้วยค่ะ ดู
อย่าเพิ่ง
นะคะ
ปหกค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ อยู่ชั้นอยู่อยู่ชั้นสามของโรงเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ปหกนะคะหนึ่งเพื่อนสนิทที่คบกันมานานที่สุดกี่ปี
ขวัญข้าว กี่ปีวะ
ไม่ต้องพูดซื่อ
อ่ะเหรอสามปีปีนี้เข้าปีที่สี่ค่ะ
เออของเรานะคะสองปีปีนี้ก็ปีก็ก็เอ้ย
ปีนี้ก็ปีที่สาม
ปีนี้ก็ปีที่สองปีนี้ปีที่สอง
เออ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 คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง เป็นคนนิ่งสงบพูดน้อย
มันคือกลับกัน <laughs> มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่แบบอยู่นิ่งๆไม่เป็นอ่ะ
พูดน้อยนะคะ
เวลานั่งเฉยๆใช่ปะก็รู้สึกเบื่อก็เดินรอบบ้านเลยอ่ะ เดินทำไมก็ไม่รู้ คนในบ้านก็ถามว่าเดินทำไมบอกว่ามีอะไรทำ
ก็เป็นคนเรียบร้อย
ไม่ค่ะ เป็นคนแบบซูรุ่ยซูร่ายมากเลยอ่ะ
กลับกันเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
พลอยก็เหมือนกัน
ต่อไปชอบสีอะไร
อีกแล้วเหรอ
ชอบ
มั่นใจในคุณภาพ
ชื่อชอบ
คลิปนี้ขำเยอะมาก
โอเคเอาใหม่เอาใหม่อืม ตั้งสติ ชอบสีม่วงค่ะ
ชอบสีอุ้ยไอ้หาย ชอบสีฟ้าอายุห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันหนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาทีอืมสูงเท่าไหร่
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบแปด
สูงร้อยหกห้าสิบเจ็ดหกสิบ หกสิบ
ร้อยห้าเจ็ดกับร้อยห้าแปด
เขาจะบอกว่าหกสิบแล้วอ่ะ
มาประมาณคือๆนะ สูงเอ้ยไม่ใช่
มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างแป๊บนะคะ เออหมา
มีปลา
มีปลาเต่า
มีเต่าหมา
หมา
แมวแมวแมวมันมาอาศัยอยู่ก็นับ
สี่ตัวจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะคะ
สี่ตัว
แต่ว่ากระต่ายตาย
มันตายกระต่ายตาย
ชื่ออะไรอายุ
อืม เคยเลี้ยงสัตว์ไหมจะตบ
เอาเหรอเคยเลี้ยงสัตว์อะไร แล้วชื่ออะไรบ้าง กระต่ายปีโป้กับดีโด
กระต่ายชื่อปีโป้ดีโด
เออเต่าสามตัว
เต่าชื่อ
มีนาเมษาพฤษภา
มีนาเมษาพฤษภา
แล้วก็แสบ แสบใช่ปะ
แปบ
แสบสี่ตัว ไม่ใช่สามตัว
แล้วก็แล้วก็ปลาเหรอปลาในอ่างก็ชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรแบบนี้นะ
สี่ตัว ปลาไม่เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
ชื่ออะไรแล้วอยู่เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ชื่อและอายุ ชื่อเพชรกับพลอยอายุสิบสอง
ชื่อเพชรกับพออายุสิบสอง
ปีเรียนชั้นป หกค่ะอยู่ชั้นไหนคะป
หก
หกค่ะโอเค
หกค่ะ โอเค ถ้าใครชอบวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ โอเคแค่ลืมกดกระดิ่ง อะไรกัน
อย่าพูดรัวดิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
วิสามพันแล้วอ่ะคิดดู
กด subscribe ได้คลิปนี้นะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้
วิสองวันสามพันคนอ่ะ
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องมังงะเกมเมอร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคือเราตลกช่องนี้มากเลยอ่ะ มั่นใจในคุณภาพ